เดี๋ยวหนูขอลองถามดูแล้วกันว่าหนูเคยเล่าหรือยังนะถ้าเคยเล่าแล้วก็บอกก็ได้นะคะก็คือเป็นเรื่องที่หนูไปเรียนพิเศษภาษาอังกฤษและเข้าห้องผิดค่ะ เคยฟังกันนะ หรือยังถ้ายังก็บอกถ้าฟังแล้วก็บอกนะคะ ยังไม่เคยเล่าใช่ไหมโอเค ยังโอเคได้เลยค่ะวันนี้ก็จะเล่าเรื่องนี้ให้ฟังนะคะ แล้วก็มีอีกเรื่องนึงแต่ว่าเดี๋ยวค่อยถามหลังจากเล่าเรื่องนี้เสร็จแล้วกันเนาะก็คือเรื่องนี้นะคะมีอยู่ว่าคือหนูกับพี่ชายเนี่ยเรียนพิเศษภาษาอังกฤษใช่ไหมคะแบบไปเรียนที่สถาบันหนึ่งแล้วก็ ก็มีการสอบแบบวัดระดับก่อนเข้าเรียนใช่ไหมว่าแบบแบบได้เกรดแบบอยู่ในระดับไหน แบบว่า เราอะแบบอยู่ระดับไหนอะไรอย่างนี้ว่าแบบว่า ระดับมันก็มี1 2 3 4 5 6อะไรอย่างงี้ใช่ป่ะแต่ว่าก็จะแยกแบบว่าประถมมต้นมปลายอะไรอย่างนี้ เสร็จแล้วทีนี้ก็ หนูก็ได้สอบพี่ชายก็ได้สอบเสร็จแล้วปุ๊บ ของพี่ชายอ่ะหนูไม่แน่ใจเป็นของ มัธยมปลายแบบพวกโตๆแล้วอยู่ระดับไหนหนูจำไม่ได้นะคะแต่ว่าหนูอ่ะสอบของ หนูไม่แน่ใจว่าตอนนั้นยังประถมหรือว่า มต้นแล้วจำไม่ได้เหมือนกันว่าตอนนั้น อยู่ชั้นไหนนะคะก็ ขอขำก่อนได้ปะอย่าเพิ่งขำสิยังไม่ได้เล่าเลย คือหนูก็สอบหนูอ่ะสอบได้ระดับ5ได้ระดับ5ใช่ไหมคะเหมือนจะมีไม่แน่ใจว่ามีกี่ระดับนะแต่ว่าหนูอ่ะได้ระดับ5แล้วทีเนี้ยวันไปเรียนอ่ะก็คือ วันที่ไปเรียนครั้งแรกใช่ไหมคือหนูอ่ะก็แบบว่า คือก็มีใบของตัวเองว่าตัวเองอ่ะอยู่คลาส5ใช่ไหมแล้วหนูก็ ขำอะไรกัน <laughs> ยังไม่ถึงจุดพีคเลย ก็คือว่า พี่หนูก็ไปเรียนห้องตัวเองใช่ป่ะแล้วหนูอ่ะก็เดินหาห้อง5คือหนูอ่ะคิดว่าคลาส5ของหนูอ่ะมันคือห้อง5หนูก็เดินก็คือมันไม่มีที่นำทางหรือป้ายบอกนะแบบว่า ห้องเราอยู่ตรงไหนอ่ะไม่มีคนพาไปด้วย <laughs> แล้วหนูอ่ะก็เดินไปแบบมันจะมีตึกใช่ไหมมันก็จะเป็นแบบตึกอีกแล้วก็ตึกมันจะมีหลายตึกมากมันจะมี 2-3 ตึกเลยนะคะก็คือต้องเดินหาเองว่าจะอยู่ที่ไหน แล้วก็ทีนี้ หนูอ่ะก็คิดว่าหนูคงไม่ได้อยู่ตึกที่สมัครหรอกหนูก็เลยเดินไปข้างๆเดินไปตึกข้างๆใช่ไหมคะแล้วหนูก็เห็นว่า อ้อป้ายเขาเขียนอยู่ข้างหน้าว่าคลาส5อ๋อห้องว่าแบบเป็นเลข5ห้อง5ใช่ไหมหนูก็ อ๋อ หนูอยู่ห้องนี้แน่ๆเลยเลข5เนี่ยหนูได้ระดับ5อยู่ห้อง5มันไม่เชิงว่าอยู่ห้อง5แต่ว่าแบบได้ระดับ5แต่หนูไม่รู้อยู่ห้องไหนนะหนูแค่ดูว่าตัวเองอะอยู่ระดับ5ก็คือคิดว่าน่าต้องไปห้อง5แน่ๆก็เลยเดินเข้าห้อง5เดินเข้าห้อง5ไป เสร็จแล้วทีนี้ ไปคนเดียวเหรอไปคนเดียวค่ะ <laughs> ไม่มีใครนำทางไม่มีใครพาไปก็คือไปห้องห้าแล้วก็หนูก็เข้าไปในห้อง เอ๊ะ คือหนูอ่ะหนูมีความแบบรู้สึกแบบว่าคิดตังหงิดตังหงิดอยู่ในใจนะแต่ว่าแบบ หนูไม่มั่นใจอ่ะคือเพื่อนในห้องอ่ะเขาแบบว่าแบบเขาตัวเล็กๆกันหมดเลย <laughs> แล้วก็แบบ <laughs> คือเพื่อนในห้องอ่ะตัวเล็กแบบตัวเล็กกว่าหนูมากอ่ะแล้วแบบหนูก็งงว่าเอ๊ะเข้าถูกห้องไหมนะแต่ว่าป้ายข้างหน้ามันก็เขียนอยู่ว่าห้องห้าหนูก็เลยแบบน่าจะถูกแหละหนูก็แบบเออมีทำความรู้จักกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะ หนูก็แบบแล้วคือเพื่อนที่อยู่ในห้องอะคือแบบว่า อยู่แบบปหนึ่งปสอง <laughs> หรือแบบปถึงปสี่ปห้าหนูก็เลยแบบว่า นี่หนูแบบโง่ภาษาอังกฤษขนาดนั้น <laughs> หนูแบบว่าหนูแบบนี่หนูโง่ภาษาอังกฤษขนาดนั้นหนูต้องได้เรียนกับเด็กปหนึ่งปสองหรือปสี่ปห้าเลยเหรอหนูแบบว่า <laughs> คือตอนนั้นน่ะหนูน่าจะไม่ได้อยู่ปห้าน่าจะอยู่แบบมต้นประมาณนี้ หนูแบบนี่หนูถึงขั้นต้องมาเรียนกับเด็กปหนึ่งปสองหรือแบบปสี่ปห้าเลยเหรอคือแบบว่าแบบหนูแบบขนาดนั้นเลยเหรออะไรอย่างเงี้ย <laughs> แล้วหนูอ่ะก็ไม่ได้คัดค้านอะไรหนูก็นั่งเรียนในห้องไปแล้วแต่ว่าหนูรู้สึกว่าแบบเอ้ยข้อสอบที่เราทำมันระดับก็ทำได้อยู่นะอะไรอย่างเงี้ย เสร็จแล้วทีเนี้ยหนูก็แบบ ก็ไม่ได้อะไรก็เออมีเพื่อนรู้จักเด็กๆ <laughs> เรียกเพื่อนได้ไหมหรือเด็กๆ <laughs> ก็แบบได้รู้จักเพื่อนใหม่ <laughs> ก็มีกลุ่มมีแก๊งของตัวเองนะคะไปเรียนได้สักแป๊บนึงแล้วเนื้อเรื่องที่เรียนอะทุกคนคือแบบว่าหนูอะแทบไม่ได้เรียนเลยอะไปดูเหมือนแบบไปดูการ์ตูน <laughs> คือแบบว่า teacher เขาจะแบบว่าเน้นเป็นให้แบบดูการ์ตูนดูหนังที่แบบว่ามันเป็นแบบว่าเป็นภาษาอังกฤษใช่ปะแล้วก็แบบมีใบงานให้ทำเกี่ยวกับแบบการ์ตูนหรือหนังที่ดูอะไรเงี้ยหนูก็แบบ เอ๊ะ ใช่เหรอ <laughs> แบบ อืมใช่เหรอเราเรียนห้องนี้จริงๆใช่ปะเราเขาก็จะมีแบบแจ้งเตือนกับคุณแม่กับผู้ปกครองใช่ปะว่าแบบว่า เออบุตรหลานท่านไม่ได้เข้าเรียนอะไรเงี้ยทุกวันเลยซึ่งแม่หนูก็ไปส่งหนูทุกครั้งนะแต่แบบว่าเหมือนแบบว่ามันแจ้งว่าหนูอ่ะไม่ได้เข้าเรียนสักครั้งเลยแม่หนูก็งงว่าแบบทำไมแจ้งว่าไม่ได้เข้าเรียนทั้งๆที่หนูก็ไปเรียนทุกวันอ่ะ แล้วหนูก็แบบว่า ได้ดูการ์ตูนด้วย <laughs> ใช่ได้ดูการ์ตูน แล้วหนูอ่ะก็หนูก็ยังไม่ได้เอะใจเลยหนูก็แบบว่าแม่หนูก็ไปเรียนนะเขาแบบเขาตรวจผิดหรือเปล่าแล้วคือในใบรายชื่อของ teacher ก็แบบว่า ก็ไม่มีชื่อหนูนะแต่ว่าเขาก็เขียนชื่อหนูเพิ่มให้เขียนชื่อหนูเพิ่มเป็นอันเป็นชื่อสุดท้ายให้ว่าแบบเออหนูมาเรียนอะไรอย่างเงี้ยแล้วหนูก็ไปเรียนอยู่ห้องนั้นแหละ หนูก็แบบ อืม อาจจะเข้าถูกห้องก็ได้ <laughs> อาจจะเข้าถูกห้องแล้ววันจนแบบว่าใกล้ๆจะหมดคอร์สแล้วนะคะก็แบบว่า แม่ก็สงสัยว่าแบบว่าเอ๊ะหนูไม่ได้ไปเข้าเรียนเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยก็เลยไปถามแล้วก็สรุปผลก็คือหนูเข้าห้องผิดค่ะทุกคน ก็คือหนูเข้าห้องเรียนผิดนั่นเองซึ่งห้องที่หนูเรียนอะมันอยู่ตึกที่หนูสมัครนั่นแหละ แต่หนูไม่รู้ไง ห้องที่หนูเรียนอะเป็นห้องเลข11 12อะไรสักอย่างนั่นแหละเป็นไงล่ะไปเรียนห้อง5เลยเป็นไงล่ะ <laughs> ก็ได้ไปเรียนกับเด็กป.1 ป.2 ไปเลยเป็นไงล่ะ คือหนูสงสัยตั้งแต่เพื่อนหนูตัวเท่าเนี่ยเพื่อนหนูตัวแค่เนี้ย หนูแบบเฮ้ยเข้าห้องถูกไหมนะแน่ไหมนะ ใช่เหรอ สงสัยแล้วสงสัยอีกนะ ไปเรียนนานแค่ไหนไปเรียนจนจบคอร์ส แล้ววันที่จะจบอ่ะก็แบบใกล้ๆจะจบแล้วอ่ะก็แบบว่าครูเขาก็แบบมาแบบว่าเออเนี่ยเราอะเข้าห้องผิดนะจะเปลี่ยนไปเรียนห้องที่เราอ่ะจะไปเรียนไหมห้องที่เราต้องได้เรียนอ่ะจะเปลี่ยนไปไหมอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ทีนี้ หนูก็เลยแบบว่า มันก็จะจบแล้วนะหนูก็เลยอ๋อไม่เปลี่ยนแล้วค่ะอยู่ห้องนี้แหละ <laughs> แล้วก็เลยได้อยู่ห้องนี้จนจบอะนะคะ <laughs> ก็คือแบบว่านั่งเรียนไม่รู้เรื่อง เขาให้เรียนอะไรก็อ๋อเรียนอะไรนี่แหละแล้วก็มีครูพี่เลี้ยงครูพี่เลี้ยงก็ไม่รู้เรื่องด้วยนะ อยู่ห้องที่มีครูพี่เลี้ยงอะคิดดู <laughs> เพื่อนตัวเล็กจังใช่เพื่อนเพื่อนตัวเล็กกันจังเลยเพื่อนเพื่อนตัวเท่านี้เอง เออแม่ว่าไงบ้าง คือเวลาหนูเรียนจบใช่เรียนเสร็จวันหนึ่งใช่ปะแม่ก็ถามว่าแบบเออวันนี้เรียนอะไรบ้างอะไรอย่างงี้ใช่ไหมหนูก็จะแบบว่า เฮ้ยวันนี้ได้ดูการ์ตูนด้วย <laughs> แล้วก็ได้ทำไปไงง่ายมากเลยแม่นู่นนี่นั่นแบบโอ้ยชิลมากหนูทำแบบชิลมากได้ดูการ์ตูนแบบสนุกมาก แต่จะบอกว่า ไม่คุ้มกับค่าเรียนเลย ถือว่าได้ไปหาเพื่อนๆแล้วก็ได้ไปรู้จักเพื่อนๆแล้วก็ได้ไปดูการ์ตูน <laughs> ซึ่ง ไม่คุ้มกับ ค่าเรียนเลย <laughs> จริงๆหนูเป็นคนรักเด็กใช่หนูเป็นคนรักเด็กนะคะก็จะได้แบบอยู่กับน้องๆ <laughs> ก็ไม่ได้ขึ้นระดับ6ดิ อืม <laughs> ไม่เรียนแล้วนะคะหลังจากคอร์สนั้นก็คือจบแล้วนะคะ ตรงไหนคุ้มเอาปากกามาวง <laughs> หัวหน้าแก๊ง เอ้ยแต่หนูไม่ใช่หัวหน้าแก๊งนะก็แบบว่าอยู่ด้วยกันสี่อยู่ด้วยกันสี่คนมีคนไทยสามคนใช่ไหมก็คือหนูแล้วก็น้องอีกสองคนแล้วก็มีเด็กเป็นลูกครึ่งเยอรมันอีกหนึ่งคนนะคะ ได้คุยกับเพื่อนไหมได้คุยแต่ก็ไม่มีใครสงสัยนะว่าแบบ เอ้ยทำไมเธอตัวสูงจังเลยอ่ะหรือแบบเอ้ยทำไมเธอแบบอายุเท่าไหร่อยู่ อยู่ชั้นไหนอะเรียนชั้นไหนอะไร ไม่มีใครสงสัยใดๆทั้งสิ้น เรียนยังไงให้เหมือนโดดเออใช่ไหมไปเรียนยังไงให้แบบโดนเช็คขาดทุกรอบอะ ตอนนั้นอายุเท่าไหร่หรอ ตอนนั้นจำไม่ได้แล้วว่าประมาณอายุเท่าไหร่นะคะ แต่ก็ประมาณแบบว่ามต้น ประถมเกือบจะมต้นหรือมต้นไม่แน่ใจเหมือนกันแบบมหนึ่งหรือไม่ก็ปหกนั่นแหละประมาณนี้ เพื่อนตัวเล็กกันทุกคนเลยเหรอใช่หนูคือแบบว่าเหมือนเด็กเหมือนเป็นเปรตอยู่คนเดียวในห้องอะที่แบบว่าเป็นเด็กที่ตัวสูงอยู่คนเดียวอะ อื้อหือ ดีแล้วที่เพื่อนไม่สงสัย <laughs> แต่คือหนูว่าสูงที่สุดในห้องแล้วก็ แต่เพื่อนก็ไม่สงสัยนะอืมก็เป็นเพื่อนกันได้น่ารักดีแล้วเราไม่สงสัยเพื่อนเลยเหรอเออหนูอะสงสัยแต่ว่าหนูก็คิดว่าหนู แบบว่าเรียนไม่เก่งขนาดนั้นเลยถึงได้แบบว่ามีเพื่อนแต่จ้อยเล็กน้อยน่ารักขนาดนี้นะ ก็เลยคิดว่าแต่หนูอะคิดว่าตัวเองอะเข้าถูกนะเพราะว่าแบบป้ายห้องมันก็เขียนอยู่ว่าเลขห้าแล้วหนูก็ได้ระดับห้าหนูก็ต้องอยู่ห้องห้าสิ